ดีนะครับผมนะจ๊ะมุกตไฟ โอ้โห บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาในตัวนี้ นะครับอันนี้คือผมตั้งให้หลายเสียงมากๆนะครับอันนี้คือพี่ชายนะครับพี่ชายส่งมานะครับให้ผมนะ JUMBOH GUITAR FIRE ได้ทำการ set up เสียงเนาะ อ่าครับ ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมล่ะว่าจะเป็น Zoom จี หนึ่ง นะครับ X on ใครอยากชมนะครับวิดีโอการสอนนะครับเข้าไปในคอร์สได้เลยนะครับมีสอนหมดเลยทุกเสียงแบบนี้นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรารีวิวให้ชมนะครับการตั้งเสียงนะครับ อันดับแรกนะครับก็แน่นอนครับผมจะจะต้องเป็นเสียงคลีนอยู่แล้วเนาะ อันนี้เป็นแบบว่า clean chorus นะครับมีคอรัสด้วย โอ้โหใสๆ เห็นไหมครับมีคอรัสด้วยนะครับอ่ะต่อมา โอ้โหอันนี้แบบแบบเป็นแบบเป็นคลีนจ๋าๆเลยนะมี delay ด้วย ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมล่ะครับตัวเล็กๆแบบนี้นะครับแต่ว่าเสียงนี่โหคือค่อนข้างแบบว่าดีมากๆเลยนะครับไม่ธรรมดานะครับ นะครับต่อมาเป็นเสียงอะไรเอ่ย โอ้โหแน่นๆนะครับ <laughs> คือผมยัง ยังแบบว่า รีวิวเองยังตกใจโหคุณภาพเสียงได้ขนาดนี้เลยเหรอนะครับเอฟเฟกต์ราคาหลักพันนะครับเป็นแบบเล็กๆแบบ คือถ้าพูดภาษาบ้านๆก็แบบว่าก้องแก๊งหน่อยนะครับดูสภาพแล้วเนี่ยมันหน้าก้องแก๊งมากแต่ว่าปรับเสียงออกมานี่แบบโอ้ยไม่ธรรมดาคือถ้าปิดนี่แบบจริงๆไม่รู้เลยเนี่ย โอ้โห เพลินน่ะนะครับ คือเวลา feeling มันได้อย่างที่ผมบอกไปนะ feeling นะครับของกีตาร์และของเอฟเฟกต์เนี่ยมันได้นะครับ โอ้โห เราทำให้เราอยากเล่นเลยนะครับ อ่ะ ต่อมา มี delay ด้วย โอ้โห ยิ่งเปิดแบบว่าดังๆเต็มๆนะ เสียงกลางออกดีมากตอนนี้นะครับ อันนี้ก็แบบว่าเป็นคันๆนะครับ อ่าประมาณนี้เลย อันนี้ก็เป็นเสียงไทมโล อ่าเนี่ยคือเราจะตั้งให้แบบเป็นหลายๆมิติเนาะ อ่า ก็คือเวลาลูกค้าเอาไปเสร็จปุ๊บเนี่ย อยากจะแก้ไขนะครับ ก็คือกด save แล้วก็ย้ายไปไว้แบงก์อื่นนะครับ เสียงหลักของเราก็ยังอยู่ในแบงก์นี้นะครับ ผม save ไว้ให้อยู่ที่แบงก์ที่มีชื่อว่า I นะครับ ตั้งแต่ ไอ ศูนย์ ถึง ไอ สิบ เลยนะครับ อ่า เวลาสมมุติพี่ชายจะเอาไปใช้งานอย่างเงี้ย ก็ save นะครับจาก I นะครับไปเป็น J หรือเป็นอ่าอย่างอื่นก็ได้เป็น J เป็น A อะไรก็ได้นะครับเนาะเสียงหลักจะยังคงอยู่อะไรอย่างนี้นะครับเนาะจะได้ไม่ต้องส่งมาใหม่อะไรอย่างนี้ <laughs> นะครับ เห็นไหมครับแหมไม่ประมาณโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับเฮ้ยถ้าปิดหน้าตาในทายกันไม่ถูกอะจริงๆทายไม่ถูกจริง อ่ะต่อไปนะครับเป็นแตกของ Marshall นะครับ นี่ครับเป็นแตกของ เอ็ม เอส Marshall Marshall เลยนะครับตัวนี้นะครับ บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดานะครับ โอ้โหถ้าเปิดแบบเต็มๆนี่แบบว่าคือแบบมาเต็มมากอะนะครับมาเต็มเลยนะครับอ่ะต่อไปนะครับเป็นโซโล่ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นแบ่งเป็นเพลงช้าเพลงไวนะเพลงช้าเนี่ยจะอยู่ข้างหน้านะครับอ่าโซโล่เพลงช้าอยู่จะอยู่ข้างหน้านะครับ อ่าครับอันนี้คือเพลงช้านะครับก็จะแบบว่า แบบนวลๆหน่อยนะครับอ่านี่ก็คือผมจะเซฟให้เพิ่มเติมเลยนะครับอ่าต่อไปนะครับต่อไปนะครับเป็นอ่า อันนี้จะเกณฑ์เยอะๆหน่อย นะครับต่อมาที่เก้าเป็นเสียงโซโล่ อันนี้ไดไดจะเยอะหน่อยนะครับไดจะลงมามาเสียงหน่อยลูกนะครับไดจะเยอะหน่อยนะครับ อ่าอันนี้เป็น noise gate มีใส่ เอ็ม เอส ใส่ อี คิว ใส่ delay อะไรพวกนี้ด้วยนะครับแต่ข้อจำกัดเขาก็คือมันจะได้ประมาณห้าก้อนเอฟเฟกต์นะครับเพราะฉะนั้นนะคุณต้องเลือกเอานะครับมันจะไม่เหมือนเอฟเฟกต์รุ่นใหญ่ๆที่แบบโอ้โหได้ประมาณ เจ็ด แปด ก้อนเป็นสิบก้อนเลยอะไรอย่างนี้เนาะอ่าตามคุณอ่าเขาเรียกว่าตามราคาเนาะแต่ถือว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้เลยล่ะนะครับปรับดีๆเจอตู้ดีๆเนี่ยเจอตู้ Marshall ดีๆนี่คือออกงานได้สบาย สังเกตดูเวลาถ้าได้เยอะๆผมจะ ไม่อ่า มันจะไม่บี้นะครับบางคนเนี่ยถ้าเปิดยิ่งได้เยอะๆโหบี้แห้งแหลมจมเลยนะครับผมจะรู้นะครับว่าจะต้องจัดการกับเจ้า อี คิว ยังไงครับถึงได้เยอะก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเสียงมันจะแบบว่าออกแนวกลมๆอ้วนๆ เห็นไหมมันจะให้ย่านเสียงแบบออกกลมๆอ้วนๆ ครับประมาณนี้เลยครับตั้งให้เป็นสิบเสียงครับนะฮะเดี๋ยวเธอแถมให้อีกนะครับเดี๋ยวเราแถมให้อีกไม่ต้องห่วงนะครับซื้อขายหรือว่าส่งมาตั้งกับเราเนี่ยเราเขาเรียกว่า เป็นการสมนาคุณนะจะต้องแถมให้ลูกค้าอยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับคืออันนี้คือรีวิวให้ดูนะครับเป็นสิบเสียงนะครับคุณอยากได้เสียงไหนอะไรยังไงนะครับก็ส่งมา set up ส่งมาตั้งกันได้เลยนะครับนะคือ ตั้งได้ทุกรุ่นบอกตามตรงนะครับ ทุกเอฟเฟกต์นะครับที่มีอยู่ในประเทศไทยแล้วตั้งได้ทุกรุ่น ยกเว้นเอฟเฟกต์พัง <laughs> เอฟเฟกต์พังไม่ต้องส่งมาก็ได้ <laughs> นะครับอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมด้วยกันนะครับ โอ้โหแม่ไปโปรโมทเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ เกี่ยวกับนี่เลยโครงการเขื่อนปากมูลเฮ้ยไม่ใช่ โครงการสายกีตาร์ของผมนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับนะครับ ชุดไหนก็ได้นะครับ เพียงสองชุดขึ้นไปนะครับ ได้รับสิทธิ์เข้าคอร์ส setup ฟรีทันทีมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โอ้โห บอกได้เร็วคอร์สนี้เด็ดมากๆนะครับ ใครที่เข้าคอร์สนี้นะครับ วิธีการใส่สายใส่ยังไงไม่ให้เพี้ยน เออ มีอย่างนี้ด้วยเหรอ กีตาร์ติด fret ทำยังไง ปิกอัพตั้งยังไง มีทั้งกีตาร์โปร่ง กีตาร์ไฟฟ้า อัปเดตเนื้อหาเรียบร้อยนะครับ นี่เลยอัปเดตเรียบร้อยในกีตาร์โปร่งมาไหนวะ อยู่แถวๆนี้นะครับ อัปเดตเนื้อหาให้เรียบร้อยวิธีการใส่กีตาร์โปร่ง การฝน nut ฝน fret หรือว่าการอ่าเขาเรียกอะไรสายเพี้ยนทำยังไง อะไรอย่างเงี้ย วิธีตัดสายเครื่องมือ มีควรมีอะไรบ้าง โอ้โห คือแบบครบเลยอ่ะ คือผมว่าไม่มีที่ไหนแล้วอะเอาจริงๆนะเหมือนแทบแจกอะคุณ เหมือนแทบจะแจกเลยอะนะครับนะอ่ะอ่ะโอเคจัดไปนะมีเบอร์ศูนย์เก้ากับเบอร์หนึ่งศูนย์และที่สำคัญราคา ไม่ได้แตกต่างเลยถูกกว่าท้องตลาดนะครับ ท้องตลาดเนี่ยขายเบอร์ศูนย์เก้าเนี่ยอ่ะคุณไปถามร้านแถวบ้านคุณเลยสองร้อย up แน่นอนสองร้อยยี่สิบ สองร้อยห้าสิบ ผมขายเพียงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท โอ้โหแถมคอร์สหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทแถมคอร์สมึงบ้าวะเนี่ยเอาจริงๆนะถ้าไม่เข้าเนี่ยโหเดี๋ยวไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเหมือนแจกอะจริงๆเหมือนแจกเพราะว่าอะไรผมผม คือว่ารู้สึกอยากจะให้มากกว่าได้รับเนาะเออบางคนเนี่ยซื้อไปแล้วมันเปลี่ยนไม่เป็นหรือมันเปลี่ยนไม่ถูกวิธีการที่มันมาตรฐานเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยเวลาเราเล่นไปเราหงุดหงิดไงกีตาร์เพี้ยนถูกไหมมันไม่ได้ส่งเสริมให้หูเราดีขึ้นไงถูกไหมครับอ่าอันนี้ต้องมองว่าเป็นเป็นของแถมที่สมนาคุณที่ร้านอนุมุตกิตไฟเนี่ยมีให้กับลูกค้าเลยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆนะครับนะสองชุด นะครับเข้าคอร์สไปเลยนะครับอ่ะโอเคจัดไปครับ